แง่วพี่น้องบักแง่วปุ้ยนี่แหละครับของฝากของตอน เสือเมื่อขอนแก่นน้ำครับบักแง่วบักแง่ว บักแง่วงามๆพี่น้องครับเฮ็ดใส่ถุงไว้ถุงละโลถุงละโลนะครับนี่ ของจุนพูดเลย เตรียมเอาเมื่อขอนแก่นน้ำบักแง่วผู้ใดจะได้ไปรัดเอาเด้ออยู่ขอนแก่นพี่น้องครับอยู่โกสุมสารคามพุ่นละนะครับทั้งพุ่นน้ำนะครับผมเอารัดเอาทั้งพุ่นโทรหาอาจารย์ร้อยก็ได้ครับพี่น้องครับบักแง่วบักแง่ว สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีก่อนสิเมื่อขอนแก่นพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับขออนุญาตเรียบเรียงแล้วก็จัดส่งสินค้าจัดส่ง ของให้พี่น้องทางไกลก่อนนะครับก่อนสิออกเดินทางนะครับ ตอนนี้กำลังไปเอาบักแง่วอยู่เดี๋ยวบักแง่วมา เอาบักแง่วเมื่อฝากทั้งทีมงาน สาวหน่อยเฮาแน่ไปฝากทั้งทีมงานขอนแก่นแน่นะครับ แล้วก็สิเข้าตลาดไปเอาปลาแห้งเอา เขียดแห้ง เอาปลารดแห้งเมื่อตอนเมื่อให้ทั้งเอื้อยทั้งขอนแก่นน้ำนะครับ แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องครับมีพิเศษนะครับเมื่อคืนเพิ่นเฮ็ดไว้ นะครับ นั่นก็คือสามแจ่ว นะครับ แจ่วบองปลาร้า ตัวนี้สุกนะครับ2 กิโลพี่น้องนี่นะครับถุงละ2 โล อันนี้ก็2 กิโลแจ่วข่าแจ่วข่า นะครับ แจ่วข่ามี4 กิโลพี่น้องครับนะครับ แจ่วข่า4 กิโล นะครับแล้วก็ แจ่วข่า4 กิโลแจ่วบอง20 กิโลนะครับแจ่วบองปลาแดกสุก แจ่วข่ากับปลาแดกสุกคือกันเพิ่นสั่งพิเศษพี่น้องครับนี่ครับ ถุงละ2 กิโลนะครับถุงละ500นะครับให้เพิ่นไปแพ็คเอาเองนะครับ เพิ่นสั่งมาทางไกลพี่น้องครับทางชลบุรี นะครับถุงละ500 500ครับเนี่ย ถุงละ2 กิโลกิโลหนึ่งก็250นะครับ กิโลหนึ่ง250 2 กิโลก็500นะครับอ่ะเดี๋ยวจัด110แพ็คของส่งก่อนจะออกเดินทางไปขอนแก่นนะครับ ไปขอนแก่นสารคามวันนี้ไปพุละ พ้อกันอยู่ทั้ง สำนักงาน สาวน้อยพ้อกันอยู่ทั้งขอนแก่นพุละพี่น้องนะครับนะเดี๋ยวเตรียมของให้เพิ่นก่อนก็มีเห็ดละโงก นะครับ มีหน่อไม้เคียนนะครับ แล้วก็สิมีซุ่มปลาแดกแน่ไปต้อนพ่อแหลมไปต้อนบอสโจ นะครับ แล้วก็มีเจียวแมงดา นะครับเดี๋ยวเอาไปต้อนเพิ่นนะพุ่นทาบักแง่วอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นไปขึ้นบักแง่วให้อยู่นะครับเดี๋ยวจานรอยสิเขาไปส่งของแล้วก็เอาของตลาดออกมานะครับ มีหลายแนวนะครับ ก็เลยสิรวบรวมเทื่อเดียวเลยมานี่ส่งให้มันเพิ่นให้มันเบิดนะครับพอส่งเบิดแล้วจะเราจังสิตีรถเมื่อขอนแก่นเอารถไปเข้าศูนย์ นะครับเอาไปเคลมประกันให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ไปงวดก่อนเพิ่นออกใบเคลมให้ เพิ่นนัดไปเดือนนี้ก็เลยสิได้ไปนะครับ ผมถือโอกาสไปแวะหาทีมงานสาวน้อยเฮานำนะครับพี่น้องไปเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับผมม่วนซื่นกันดีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ้อกันพุนละทางขอนแก่นพุนละพี่น้องนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับมาฮอดตลาดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่แพ็คของเรียบร้อยจะไปส่งให้พี่น้องครับ มารอตลาดก่อนก่อนสิเมื่อบ้านเอาบักแง่วแล้วก็ สิเดินทางไปขอนแก่นต่อพี่น้องครับ มาเบิ่งแม่เฒ่ากำลังสะเห็ดไข่อยู่พี่น้องนะครับนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่แม่เฒ่ากำลังลงเห็ดไข่แล้วก็พี่น้องป้องไปเฮามาสิมาเบิ่งกัน บักข้อกับปลาแห้งสิให้ ส่งให้ลูกพี่เพิ่นทั้ง
50 บาทจ้าเฮ็ด50 บาทจ้า
ทางพูนนะครับ แต่ว่าหังคือบ่เห็นจะได้บัดนี้ คือบ่เห็นบักข้อบ่เห็นบักข้อ เมื่อก่อนเห็นอยู่ ปลาแห้งมื้อนี้นะครับ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งตลาดก่อนพี่น้องนะครับ ก่อนจะออกเดินทางนะครับ นี่ครับบรรยากาศณตอนนี้ บักข้อกับบ่มีเนาะแม่เนาะ โอ้จังได๋บักข้อนี่เนาะเฮ็ดจังได๋เนาะ บักข้อก็บ่ได้ว่าสิเอาเมื่อขอนแก่นนำว่าสิส่งให้ลูกพี่นำผู้เพิ่นสั่งมาผู้เพิ่นอยากได้บักข้อไว้ถ้าซิม อีหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ ปลาแห้งก็บ่มี โอ้ย เหลือแต่ปลาน้ำโขง เนี่ย ปลาน้ำโขงสดๆ แต่ว่ามื้อนี้เห็ดไข่หลายๆพี่น้องครับซุ่มดอกบานๆเขาเจ้าขายจานละ50 บาทก็มี นะครับดอกตะไคร้เห็ดตะไคร้ดอกบานๆ นะครับอ่ะรอเบิ่งซะก่อน จักสิได้หยังแน่ล่ะสิเอาเมื่อตอนพี่น้องทั้งพุ่น นี่ เห็ดตะไคร้แม่เฒ่าแล้วว่าจานละ50ดอกบานๆแล้วว่าปิ้งตำเลยแล้วว่า โอ้ยพุ่นน่ะจานละ100ก็มี จานละ100ก็มีจานละ50ก็มี เออจานละ100ก็มี เบิ่งแม่ป้าว่ามาเบิ่งจิโปม แม่ป้าว่าเบิ่งจิโปมดูว่าซั่นโอ้ยเอาจิโปมนี่บ่เมื่อเนาะ จิโปมนี่แหล้วเมื่อนำบ่เนาะใหม่ๆสดๆนี่เนาะ เอาจิโปมนี่บ่ไปขอนแก่นโอ้พันตัวคนเดียวมานี่ ไตออกกันสนั่น
อันนี้ขายยังไงเนี่ย
1,300 ตัวนี่ครับเพิ่นถามราคาหลายพี่น้องเอ้ย
เอาร้อย
ตัวละ2 บาทเพิ่นว่า ตัวละ2 บาทเด้อจีโปมนี่เด้อบ่แม่นถึกๆเด้อพี่น้องเอ้ยตัวละ2ตัวละ2 บาท
เอาในค่ะเอาลอย
เพราะว่าช่วงนี้มันหายาก100ได้50 ตัวบ่แม่นบ่ป้า100 50 ตัวครับโอ้ยเนี่ยพี่น้องเอ้ยไตงงเงียงเงียงอยู่นี่ จิโปมจิโปม จิโปมบ่ท่านมีปีกปานใดพี่น้องครับนี่ นี่ครับเกาะอยู่มืออาจารย์ร้อยนี่พี่น้องนะครับ อย่าหลงเด้อล่ะป้าเอ้ย หลงแล้ว เอาให้เรานับก่อนจะเฝ้ากวนเราเราสิหลง เดี๋ยวพี่น้องเอาสักวันพี่น้องเพิ่นถ่าเอาหลายให้พี่น้องเอาเดี๋ยวหลานจะสิมาเอาน้ำเด้อป้าเด้อ ครับผมไป ได้จิโปมนี่ล่ะเมื่อตอนทั้งขอนแก่นเฮานะครับ เพราะว่าอาจจะฮอดค่ำๆนะครับได้จิโปมนี่ล่ะเมื่อตอนกันอ่ะจวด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 
ค่ะจวดจวด
มีแต่เห็ดพี่น้องครับมันจวดจวดก็มีแต่เห็ด
จวดจ้านผ่านบึ้ม
น่าจะได้เห็ดไข่ครับจิโปมสองเมนูนะครับเอาเมื่อฝากพี่น้องทางขอนแก่นเฮานะครับ เพราะว่าปลาแห้งบ่มีแล้ว นะครับ
เป็นจังได
ปลาสดบ่แม่
เป็นจังไดบ่โฆษณาสินค้าบ่
ปลาสดนี่ก็
ของมาเองตัว
เสียเมื่อกินเองจะได้ปลาสดนี่มัน ต้องได้อัดน้ำแข็งอัดหยังอีกแล้วอย่างนี้ล่ะ
เอารถเมื่อ
แต่ ปลาสดปลาสดอีแม่เราว่าอ้าวน้องเมียโอ้น้องงัว น้องงัวน้องงัว
แมวค่ะ
น้องแมว โอ้ยพี่น้องกำลังยางยางครับที่โปมมาใหม่ๆสดๆนะครับเพิ่งจะลงมาหอด นะครับตัวละ2 บาท นะครับ สำหรับท่านที่ อยากได้ช่วงนี้ก็อดเอาซะก่อน เพราะว่าอาจารย์ร้อยสิเมื่อขอนแก่นประมาณ2 อาทิตย์นะครับกลับมาอาจจะมีหลายแล้วจิโปมนะครับเดี๋ยวเจ้านายจังสั่งมานะครับแต่ว่า
กลับมาพรุ่งนี้กินรอใคร2 อาทิตย์
พอดีเนาะแม่เนาะปีกมันโป่งเนาะ
เปียกมันปง
จ้า ปีกมันกำลังออกว่าตอนนี้ปีกกำลังสิออกนิดๆนะครับ
กำลังใส่เสื้อกั๊ก
กำลังใส่เสื้อกักอยู่บ่ทันได้ใส่เสื้อโตดอยู่ครับพี่น้องครับ
เสื้อกั๊กเสื้อต้น
<laughs> ฟาดยาวเนาะแม่เนาะ ผ้าปากแดงจึงครึ่งว่าที่ดำปึ๊ด โอ้ยคือคืนครับพี่น้องมันนี่คือคืน ต่อก็มีต่อก็มี ต่อคือหลายแต่มันนี่ต่อ แม่งแข้งก็มีแม่งแข้งก็มี เห็ดเพาะเห็ดเพาะฝ่ายเห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะฝ้ายเพาะหนังมีหมดเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเห็ดเพาะออกมาเรื่อยๆปลายมันสิถือเนาะ
ไปถือ
พูดน่ะปลาแดกตอนปลาแดกยังมีครบคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้จัดร้อยขออนุญาตบ่รับของเนื่องจากว่าสิเดินทาง ไปขอนแก่น โอ้ยเห็ดอัน เห็ดดอกตุ้มๆนี่แม่น โอ้ยมีแต่ดอกตุ้มๆพี่น้องเอ้ยบ่น่ะงามๆ จวดๆเลยบางทีเห็ดตะไคร้ เห็ดเป็นกระทงก็มีเนาะ พูดน่ะ ดอกตุ้มๆนี่เนาะ <coughs> เดี๋ยวสิโทรถามทีมงานก่อนทางขอนแก่นผู้ใดอยากได้เห็ดไข่เห็ดเพาะเห็ดหยังเนาะ นี่ โอ้ยเห็ดตะไคร้ตุ้มๆใหม่ๆสดๆครับ เพียบเลยเพียบเลย ไม่ปลาแห้งบ่เพิ่น ปลาแห้งบ่มีบ่เพิ่น
นี่เด้
มีแต่ปลานี่ติ
ปลาแห้งอย่างละ
ปลาน้ำโขงนั่นน่ะ บ่มีบ่ปลาน้ำโขงเฮา
บ่มีมีแต่ปลานี่แหละ
โอ้ยโอเคโอเคซะนะ
มันเป็น
ผู้สั่งก็สั่งปลาน้ำโขงปลาขาวนั่นแหม
โอ้บ่มี
ตอนหลังก็เจ้าเฮ็ดหยังไงของกันหน่อยจังนั้น โอ้เฮ็ดตะไคร้กันกองเจ๊งเพ่งอยู่ข้างหลัง ปลาย้อนใหญ่ๆพี่น้องครับปลาย้อนเพิ่นนะครับ ปลาย้อนแห้งตัวบักใหญ่นะครับนี่ สวยงามซะเหลือเกิน โอ้ยเห็ดหลายแข้งครับพี่น้องเห็ดไข่เด้อฮอดยามเห็ดไข่แล้วแต่ว่าเสียดายบ่ได้ส่งของให้พี่น้องครับมื้อนี้เนื่องจากว่า จะเมื่อขอนแก่นพูดอะเห็ดหน้าแลหน้าดำ เห็ดทานเห็ดหน้าแล เห็ดธรรมชาติ นี่ครับต่อ
อันไหนล่ะจ๊ะ
โอ้ย
ต่อบ่จ๊ะ
โอ้ยพุ่นน่ะสั่งกิโลละทางนั้น
โอ้ครึ่งกิโล
นั่นอย่างงามเลย บักเขียบก็มีตัวบักเขียบนี่
ตัวสูงมันก็สูงอยู่บ่เลือก
ปลาแห้งข่อยเลยบ่เห็นเลยบัดนี้ โอ้ยเสียดายเด้เนาะปลาแห้งก็บ่มีอิหยังน่ะคืองามแต่นั่น
นะ ของใครของใคร
ซื้อเขาบ่ ซื้อเขาเจ้าบ่ ซื้อไปแกงหรือซื้อไปจังไดน่ะ
ซื้อมานี่ล่ะ
เห็ดไข่เห็ดไข่ งามงามโอ้เสียดายเด้ข่อยบ่ได้จักแนวเลยบักนี่ได้บักข้อเอามีบักข้ออยู่ตัวนี่ โอ้ยน้ำหาบักข้ออยู่นี่บักข้อได้แล้วบัดนี้อ่ะ บักข้อบักข้อบักข้อ บ่จะไปให้ลูกพี่เพิ่นสั่งมา ได้แล้วบักข้อได้แล้วบักข้อได้แล้ว บักข้อน้อยบักข้อน้อย ส่งให้ลูกพี่เพิ่นจักถุงก่อนเพิ่นจมหลายมื้อแล้วบ่ได้บักข้อเพิ่นว่าเอ้าได้แล้วมื้อนี้ พอดีเอาเปาะไอ้แปะสมแล้วบักข้อนี่ก็ได้สม เอา จัดไปให้3ถุง อันน่ะบักข้อเพิ่นอยากได้นะ ของผู้ใดล่ะของเจ้าติเอาจัดไปจัดไปบักข้อได้แล้วพี่น้องยังแต่ปลาแห้งบัดนี้ <laughs> สิเมื่อบักแง่วอยู่บ้านมันก็เดินทางโอ้ดักนี่ สิเดินทางไปขอนแก่นแหละ2 อาทิตย์จังสิมาเด้อคิดฮอดกันเด้อ
จ้าโชคดีจ้าเดินทางปลอดภัย
จ้า ครับผมขอบพระคุณครับ
3 อาทิตย์
นะครับเอารถไปเข้าศูนย์
อย่าไปโดนหลายขึ้นฮอด เลยนางเข้มมาเนี่ย
เอารถไปเข้าศูนย์เอารถไปเปลี่ยนกระจกไปเปลี่ยนไฟท้ายเปลี่ยนอะไรเนี่ยเพราะประกันมันสิขาดก่อน
นางเข้ม
จ้า ครับผม เอาจังว่ากันไหมเอาเมื่อบ้านพี่น้องครับบ้านนี้ไปเอาบักแง่วบัดนี้เฮา จังสิออกเดินทางครับผม ครับพี่น้องครับหลังจากที่ออกมาจากตลาดนะครับบัดนี้แวะมาเอาบักแง่วนำ ลุงเพิ่นกำลังเฮ็ดบักแง่วให้นะครับ บักแง่วตัวนี้มันเป็นน้ำก้นหมูมันก็เลยยังเหลืออยู่นะครับปกติบักแง่วเบิดได้พี่น้องครับย่ามนี่แต่ว่าต้นนี้เป็นน้ำก้นหมู นะครับสร้างลุงละไว้ นะครับเนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดให้เป็นถุงเป็นถุงถุงละโลถุงละโลพี่น้องครับเสียเมื่อขอนแก่นน้ำ นะครับนี่กำลังมาใหม่อีกได้จักถุงแล้วครับนี่ <laughs> สั่งเพิ่นไว้นะครับแต่เช้าๆละอาจารย์ลอยเข้าไปส่งของให้พี่น้องทั้งเขมราชกลับออกมาลุงเรากำลังจัดการให้อยู่ครับนั่น นะครับใส่ตาสั่งให้พร้อมถุงละโลถุงละโลแล้ววะ นี่นะครับ สิได้เดินทางเมื่อบาดนี้พี่น้องครับได้ครบแล้วก็สิเมื่อสันตัว นะครับพุ่นยังอยู่ได้พุ่นอยู่ตั้งต้นพุ่น นะครับยังเป็นแดงๆอยู่พี่น้องนะครับบักแง่ว ได้บักแง่วไปฝากอีพ่อแหลมฝากบอสโจฝากทีมงานทั้งขอนแก่นฝากสุขุสุคน นะครับนะจวดจาดฟาดเบิ่มไปสำหรับบักแง่วนะพี่น้องครับเนาะใครอยากได้ก็ไปลาดเอาอยู่ขอนแก่นเด้อนะครับเนี่ยเอาไปเป็นโลเป็นโลเลยนะครับใครอยากได้ก็ โทรมาหาอาจารย์ร้อยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผมเนาะ add ไลน์มานะครับถามอาจารย์ร้อยก็ได้ครับผู้ใดอยากได้บักแง่ว นะครับ หลายครับหลายพี่น้องบักแง่วหลายโลอยู่เสียเมื่อน้ำ นะครับ เอา บาดนี้ก็สิไปเอาถังเอาหยังขึ้นรถแล้วก็สิเดินทางบาดนี้พี่น้องครับพอกันขอนแก่นพุ่นละ